ยิ้มสวัสดีค่ะ
ทุกท่านครับ
คุณยิ้มในภาพรวม เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูกันว่าเราจะใช้ time frame ใหญ่คลุม time frame เล็กได้ยังไงบ้าง หรือคุณผู้ชมที่แบบว่าเอ้าไม่เข้าใจทำยังไง มันต้องดูยังไง มันต้องดูไล่มาตั้งแต่ time frame ไหน เดี๋ยวคุยกันในภาพรวม แต่ว่าอยากคุณยิ้มดูภาวะตลาดสักนิดนึง volume ที่หายไปขนาดนี้ จริงๆแล้วเนี่ยตลาดเขากำลังคิดอะไรอยู่ คุณยิ้มว่าตลาดกำลังคิดอะไรอยู่
เอ่อถ้าถ้าเป็นตอนเนี้ย volume มันจะหายลงแล้วก็เขารอถ้าเกิดมีการกลับตัวครั้งใหญ่ขึ้นมาในระดับ time frame day หรือ week อะเดี๋ยว volume จะจะกลับมาเองนะครับสำหรับในในแง่มุมของตัวตัว
อืม
volume
ค่ะ ซึ่งจริงๆ
ถ้าไหนๆคุณจอยพูดพูดเรื่องนี้แล้วอ่าผมขออนุญาตอ่าแจ้งเรียนแบบนี้ว่าถ้าเมื่อก่อนอ่ะมันมีแนวคิดว่าหุ้นหุ้นลงแล้วก็ volume ลงเดี๋ยวมันก็งัดขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืม
อันนี้ price อันนี้ volume
ค่ะ
เป็นแบบนี้ ตรงเนี้ยใช้ได้กับตลาดที่ตอนนั้นอะ SET เป็นขาขึ้น
อื
ก็คือเซ็ตยังยังขึ้นอย่างนี้อยู่อะพอได้ครับ
ม
เดี๋ยวก็งัดขึ้นมาเองแต่ว่าเมื่อไหร่
ใช่ เพราะว่าทฤษฎีนี้จะเป็นทฤษฎีที่ที่เราบอกว่าพอคุณยิ้มพูดปุ๊บอ่ะใช่ทฤษฎีนี้แต่ว่าตอนนี้ตลาดไม่ใช่ขาขึ้นไงคุณยิ้ม
ครับ ใช่ครับ จริงๆแล้วอ่ะหุ้นราคาสินทรัพย์ลงแล้วหุ้นลงอ่ะสินทรัพย์ลงได้ต่อนะครับ อันนี้ผมผมเคยเคยพูดไปแล้ว
อืม
ว่ามันมันสามารถเป็นอย่างนี้ได้ครับถ้า SET มันเป็นตลาดขาลง ก็คือแถวบิดมันมันบางอ่ะแล้วคนถอดใจขายมันก็โยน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 กันเรื่อยๆก็คือหุ้นลงอ่ะแบบไม่มี
อืม
volume อ่ะเขาลงด้วยตัวเขาเองได้นะครับประมาณนั้นดังนั้น
อืม
volume บางลงต่อได้เรื่อยๆครับจนกว่าจะเจอการกลับตัวในระดับผมว่า time frame นู่นนะครับ time frame day time frame week เป็นต้นไป
อ่างั้นเดี๋ยวเรา
อันนี้ประเด็นเรื่องของตัว
เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันด้วยนะคะว่าใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นเริ่มเห็นสัญญาณอะไรที่ที่บวกมากขึ้นหรือยังเพราะว่าถ้าเราฟังคุณยิ้มในทุกๆวันพฤหัสเนี่ย time frame หกสิบส่งสัญญาณบวกมาหลายสัปดาห์แล้ว
ครับเอ่อตรงเนี้ยตัวการลาก
นะคะ
Channel อะครับตัวเส้นขนานเนี่ยอันนี้เราลากกันมานานแล้วครับ
ค่ะ
ลากกันมานานมาก ตรงนี้พอได้เสร็จเราก็จับมาเป็น ได้ channel ขึ้นมา
อืม
ซึ่งพอได้เสร็จเนี่ยรู้สึกว่าตัวเรียกว่าการมองไปข้างหน้าเนี่ย พอเราได้ channel อย่างเงี้ย เราก็บอกว่ามันควรจะทะลุเส้นนี้นะ
อืม
แล้วมันก็ไม่ไม่ทะลุสักทีตั้งแต่ ปลายกุมภา ก็ง่อยง่อยง่อยลงมาเรื่อยๆตลอดมีนานี่นะครับ จนเขาทะลุขึ้นมา
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอเราดูการทะลุขึ้นมาของเขาเนี่ย มันจะมีอีกสิ่งหนึ่งครับที่เรียกว่า เราเรียกว่าตัว five factor ก็คือ time frame หกสิบ เนี่ย เวลาเราดู time frame อะไรอยู่อ่ะ อย่าเพิ่งไปเชื่อว่าสิ่งที่สวยนั้นอ่ะ มัน มันเริ่มจะเป็นจริงแล้ว ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็คือลูกลูกอยากจะวิ่งครับ ทีเนี้ยต้องไปถามแม่เขาว่าแม่เขาอนุญาตให้วิ่งไหม
อืม <laughs> ค่ะ
ก็ต้องเป็นใช้ time frame ห้าเท่านะครับ
ห้าเท่าของหกสิบ
หกสิบคูณห้าก็จะเป็น time frame day
อ๋อ
ประมาณนี้
ค่ะ
ครับ
ทำไมมันมีสูตรอะไรไหมคะที่ต้องเป็นห้าเท่า
ห้าสองเท่า
ก็จะเป็นร้อยยี่สิบ
ถ้าหกสิบคูณสอง ก็เป็นร้อยยี่สิบ คือมันมันใกล้เคียงกันเกินไปครับ
อืม
แท่งเทียนมันภาพมันซ้ำกันไปหน่อยประมาณนั้น
อ่า
ด็อกเตอร์อเล็กซานเดอร์เอลเดอร์ก็เลยบอกว่ามันจะควรใช้ห้าเท่านะ อันนี้ก็เป็นหนังสือของท่านที่ห้องสมุดมารวยก็ลองไปไปหาดูได้ บางเล่มก็มีเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ
ค่ะ ซึ่งพอมันเป็นห้าเท่ามันง่ายเนาะเพราะว่าถ้าเป็นหกสิบก็เป็น day พอเป็น day ปุ๊บมันก็เลยกลายเป็น week ด้วยห้าเท่า
ใช่ครับ ยกเว้นว่าบางท่านถ้าจะเทรดเป็น time frame นาทีแล้วแบบหารไม่ลงตัวอะไรยังพออนุโลมให้แบบ สี่จุดห้า เท่าอะไรอย่างนี้ได้อยู่ แต่ส่วนมากถ้าใช้กราฟทั่วไปเนี่ยมันก็จะมี
อืม
หกสิบ day week มาให้เราเลือกอยู่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้อ่าลูกจะวิ่ง พอมาดู ขอดู day ซิว่ามัน มันเป็นยังไงนะครับ อ่า day day ผม ทำเป็นอ่าสีน้ำเงินแล้วกัน
อ่า สีดำเป็น time frame หกสิบนะคะ
เห็นไหมครับ
แล้วก็กราฟกราฟ day เนี่ยเป็น time เป็นเป็นฉากสีน้ำเงินอืม
ใช่ครับ
ลูกอยากจะวิ่งแต่ดูแบบนี้แล้วแม่ยังไม่ค่อยอนุญาตอะคุณยิ้ม
พอเราเห็นแล้วเนี่ย ใช่ครับ ใช่ครับ ดังนั้นที่เห็นเนี่ยก็คือ เป็นเป็นแรงของหกสิบที่เขาจะวิ่งอะครับ ก็คือ ถ้าผมจะอธิบาย หลากหลายแบบเราคุยกับนักศึกษามหาลัยที่ผมไปสอนเนี่ย ผมก็จะบอกว่า อันเนี้ยเป็นเป็นตัวเอกลุยเข้าไปในถ้ำตีบอสอะแบบแบบไม่มีทีมงานช่วยนะ
ค่ะ
ก็คือลุยเองอะก็คือบุญมีแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ
อืม
ประมาณนั้น ถ้ามันจะขึ้นแรงจริงอะ day มันต้องสวยด้วย ทีนี้ five factor เนี่ย อันนี้คูณห้า อันนี้คูณห้า day ก็เป็นคูณห้าก็ได้ week อีก รวมๆแล้วสิ่งที่เราคุยกันอยู่เนี่ย มันเลยเรียกว่า แนวคิด Multi Time Frame Analysis ของดร. Alexander Elder นั่นเองนะครับ อ่า week week เอาสีเขียวแล้วกัน
ซึ่งในความเป็นจริงเราต้องใช้สาม
เห็นไหมครับ
time frame แบบนี้ตลอดเวลาไหมคะคุณยิ้ม เพื่อให้เห็นภาพ
ใช่ครับ จริงๆมันใช่ครับ สาม
อืม
อืม ประมาณนี้ครับ เชิญครับ
อืม ถ้าภาพเป็นแบบนี้ปุ๊บ
ประมาณนี้
เราก็จะตีความได้ในเบื้องต้นว่านี่คือแค่ technical rebound ใน time frame หกสิบ เพราะว่า time frame day และ time frame week ยังไม่อนุญาตให้ขึ้น
ก็คืออยากให้ อยากให้น้องหกสิบเนี่ยเขาวิ่งไปให้ไกลที่สุดแล้วกันตามที่แรงเขาพอจะมี <laughs> เด้งได้ถึงไหนถึงไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง ทีนี้อ่ามีอีกหนึ่งประเด็นนะครับ ก็คือสัปดาห์ก่อนเนี่ย ผมผมพูดเรื่องการแบ่งแบ่งครึ่งแท่งเทียนไป
ค่ะ
เวลาเราเจอแท่งเทียนไหนในใน day week หกสิบอะไรเงี้ย แล้วอยากจะ mark เขาเป็นแท่งสำคัญเนี่ย ดู volume ครับ
อืม
ซึ่งแท่งเทียนตรงเนี้ย volume เขาก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วเผลอๆมันจะเยอะกว่าแท่งที่มีมาในระดับหนึ่งด้วยเป็นเวลานาน
อืม
ก็เป็นนัยสำคัญไว้ตรงนี้ mark ไว้ เสร็จทำไงผ่าครึ่งครับ ผ่าครึ่ง เราเคยคุยกัน เนี่ยครับ ว่าถ้าน้องหกสิบเขาจะไปต่อเขาอย่าหลุดการผ่าครึ่งนี้ แล้วถามว่าตำแหน่งครึ่งเนี่ยเท่าไหร่ก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งแปดแปดสาม อันนี้ไม่ได้ชี้นำราคาอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คือถ้าใช้เครื่องมือเนี้ยทฤษฎีเนี้ยมันจะมองว่าอย่างไงประมาณนี้ครับ แต่ทุกท่านก็มีหลากหลาย หลากหลายมุมมองหลากหลายทฤษฎี ซึ่งซึ่งการผ่าครึ่งเนี่ยผมผมผมพูดไปเมื่อสัปดาห์ก่อน
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นวิดีโอสัปดาห์ก่อนที่ผมแคปมามันอาจจะไม่ชัดนะฮะ
อ่า
แต่ก็คุยกับ
ค่ะแต่เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูย้อนหลังได้ไปดูย้อนหลังได้นะคะ
ประธานหุ้นใช่เนี่ยฮะ ก็ผ่าไปหนึ่งหนึ่งแปดสามเนี่ย มันก็ประมาณเนี่ย มันก็ยื้อของมัน
เออ ยื้อจริง
เออ ประมาณนี้ฮะ
ซึ่งการยื้อนี้นัยยะสำคัญของหนึ่งหนึ่งแปดสาม
ดังนั้นก็คือ ครับ
คือห้ามกลับลงมาแล้ว
ใช่ถ้าน้องหกสิบจะไปนะครับ
อืม
ก็อย่าอย่ากลับลงมาแล้วก็ไป ไปได้ไกลถึงไหนก็ ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าอย่าอย่ากลับอย่ากลับลงมาแล้วก็ ถ้ากลับลงมาจนพังเนี่ยเป็นยังไงก็คือ จนจนหลุดอิชิโมกุลงมาก็ก็ก็ cancel การ การที่เขาพยายามจะกระชากขึ้นครั้งนี้ไป แล้วก็เห็นหนึ่งหนึ่งแปดสามนี่ไหมครับ
ค่ะ
มันดันไปตรงกับขอบล่าง
ของเมฆพอดี
อิชิโมกุพอดี
อืม
ครับ ประมาณนี้ก็คือ เราก็ไม่รู้ว่าน้องหกสิบเขาจะฮึดไปถึงไหนยังไงนะฮะแต่ว่าที่แน่ๆคือเขาเขาสู้ด้วยลำพังของเขาเอง
<laughs>
จนกว่า day จะกลับมาสวยก็คือได้ได้ day มาช่วย แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นก็คืออ่าเราเรามามองอีกเครื่องมือหนึ่ง
ค่ะ
Market Breadth
เออ นี่ไงสัปดาห์นี้แบบว่า
Market Breadth อ่า
เพิ่มเริ่มเริ่มแบบว่าเริ่มจะมีความหวังนิดหน่อยนะคะ
อ่าเรียนต้องต้องเรียนผู้ที่อ่าอาจจะเพิ่งเข้ามาดูนะครับ เครื่องมือนี้คืออะไรก็คือ จำนวนหุ้นที่ราคาเนี่ยน้อยกว่า เส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ ในตัวเขา อันนี้ถ้าถ้ามานั่งนับเองก็ต้องตื่นตีสี่มานับอะครับ
<laughs> ค่ะ
นั่งนับ อันนี้เขียนโค้ดเอาง่ายง่ายดี อันนี้ก็จำนวนหุ้นที่ราคาเนี่ยมากกว่าเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันในตัวเขา แล้วเราสังเกตว่าสองเส้นเนี้ยไม่ไม่ได้จุบกันมาตั้งแต่เดือนตุลา
อืม
ปีก่อนๆแล้ว แล้วพอมันไม่จุบเนี่ย มันก็เป็นขาลงเรื่อยๆ ทีเนี้ยเขาเริ่ม เริ่มขัดขืนเริ่มอะไรหน่อย จะให้สวยก็คือทะลุ เดย์ทะลุ เอ่ออิชิโมกุอะไรขึ้นไปแล้วก็ตัดขึ้นไป ถ้ามองเป็นภาพ SET Index ตอนนี้ก็คือเหมือนคนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู แล้วแล้วแค่ลืมตาฮะ ก็ไม่ได้ไม่ได้การันตีว่าจะลุกต่อหรืออะไร แต่ไหนๆก็ลืมตาแล้วก็อย่าหลับตากลับไปก็
<laughs> เออจริง
ลืมตานานๆให้ให้ลูกหลานมีกำลังใจอะไรจะได้ลุ้นลืมตาเสร็จลุกอะไรเสร็จเผื่อจะได้ออกจากห้อง
<laughs>
ไอ ซี ยู
ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเกือบตัดเนาะแต่ยังไม่ได้ตัดแบบตัดชนะขาดอ่ะ
เปรียบเทียบนี้คือ ครับ ใช่แล้วก็ มันมันสวยแต่ในหกสิบไงครับแต่เดย์มันยังไม่ได้เนาะ
อื ม อืม
เราก็เปรียบเทียบตามตามที่เห็นเอาตัวเลขมาเปรียบเทียบ ผู้ฟังจะได้เข้าใจง่ายว่า เออมันมันมันแค่ลืมตาใน ไอ ซี ยู แต่ถามว่าอยากให้ขึ้นไหมก็อยากให้ขึ้นครับหุ้นขึ้นมันดีกับทุกฝ่ายอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เอาเป็นว่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คุณ
อ่าอย่าเพิ่งบางระจันเข้าสิงอะไรในในมุมมองของ trend following นะครับแต่ว่าบางบางท่านก็อาจจะใส่เต็มอะไรก็แล้วแต่มุมมองแต่ว่าถ้าเรามองในแง่ของ
ค่ะ
trend following multi time frame analysis เนี่ยก็คือยังสวยในหกสิบอยู่
อืม
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นสไตล์คุณยิ้มก็คือเป็น trend following เนี่ยเมื่อ time frame week และ time frame day ยังไม่ได้ออกอาการของความสวยไปสวยแค่ที่ time frame หกสิบ แม้ว่าจะหลายสัปดาห์แล้วเรา action ไหมคะ หรือเรารออยู่ดี
ของผมยัง อ่าของของผมเนี่ยถ้าถ้า day เริ่มกลับมาสวยนะครับ มันจะเริ่ม action ได้ในในหุ้น หุ้น SET SET ที่ยังไม่ใช่ SET SET ร้อย
อืม
small SET อย่างเงี้ยพอพอได้ที่จะกลับเข้าไปแต่ตอนนี้ก็คือก็เป็น เป็นเรื่องของ ดี อาร์ อะไรไปก่อนรอจนกว่าหุ้นไทยจะจะสวยค่อย ค่อยแบ่งพอร์ตมา
อ่า
ลงน้ำหนักในหุ้นไทยเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่หุ้นไทยสวยอ่ะ กำไรมันมันมันเหวี่ยงเยอะกว่าอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ
แต่ช่วงนี้ก็ไปไปพักเงินใน
นี่
ในตลาดหุ้นที่ดัชนีมันสวยที่ถูกต้องตามกฎหมายไทยไปก่อน
เออนี่คุณยิ้มพูดหลายสัปดาห์ด้วยนะคะประโยคนี้ว่าจริงๆแล้วในตลาดหุ้นนะเรามีสินค้าหลายประเภทมีสินค้าหลายแบบตรงไหนที่ยังไม่สวยเราก็โยกเงินไปในสินค้าที่
ที่พอจะเทรดได้
ที่สร้างผลตอบแทนได้ก่อน ซึ่งอยู่ในตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะไม่ได้แบบว่าจะต้องโยกไปลงทุนในต่างประเทศเลย
ใช่ครับไปไปหา หุ้นที่ดัชนีเขาสวยก็คือฝนตกลงมา
อืม
ใส่ใส่ต้นไม้อย่างนี้ก่อน
ค่ะ
ประมาณนี้ฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่คุณยิ้มบอกบางตัวหรือว่าบางบางสินค้าคืออย่าง
ครับ
ดี อาร์ จริงๆเนี่ยพอเราไปดูเป็น time frame day หรือ time frame week เรากลับไปเห็นความสวย ใน time frame ที่ใหญ่กว่าก็โยกเงินไปไว้ตรงนั้นได้
แต่ถ้าเมื่อไหร่เซ็ตกลับมาสวยอ่ะ
อืม
ถ้าเรามองค่าการวิ่งอ่ะมัน มันวิ่งแรงกว่า ดี อาร์ อยู่แล้วในค่าเฉลี่ยถ้าเอา
ค่ะ อ่า
small set กับ mai ไปตี อย่างเงี้ยฮะเราเราพูดในเชิงตัวเลขทั้งหมดนะฮะ
<laughs> ค่ะ อ่า ค่ะได้เดี๋ยวคุณผู้ชมตามคุณยิ้มต่อทุกๆวันพฤหัสนะคะเมื่อไหร่ที่หุ้นไทยกลับมาอยู่ในสภาพที่สวยงามในเทรนใน
ตอนนี้ก็ ประมาณนี้
time frame ที่ใหญ่ขึ้นและ trend following อย่างคุณยิ้มจับสัญญาณได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะวางแผนสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นไทยได้ยังไงบ้างนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณยิ้มมากค่ะ
คุณจอยครับขอบคุณทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ